พอแล้วความหล่อของข่อยก็ มันอันดับหนึ่งแล้วได้ ดังก็ดังมินิมอล ตาก็ตาเกาหลี คนหล่อๆแนวนี้นี่หาอยู่ไสบ่ได้ละได้ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ตั้งหล่ออีหลีได้ ฝากถึงสาวๆหลายๆคนเด้อ ถ้ามีใจก็ทัก ถ้าฮักก็บอก เราจะได้มาเป็นแฟนกันนั่นนะ
กินมันเชื่อมกันครับทุกคน
ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เกียรติเด้อบานพี่น้อง สายใจบ่บาน